สวัสดีจ้านี่เป็นการที่น้องปอนะคะน้องปอเพิ่นไปหาบีบีตอนอยู่โรงแรมนะคะที่พักอยู่โรงแรมแล้วก็ไปซอยบีบีแพ็คกระเป๋าเมี้ยนกระเป๋าใหม่เพราะว่ากระเป๋ามีสามใบมีกระสอบกระสอบปุ๋ยใบหนึ่งเนาะก็ได้น้องปอไปซอยแพ็คแล้วก็จากนั้นก็พาไปกินข้าวที่ร้านลาบลุงแดงเนาะหนึ่งร้อยหนึ่งนะคะหน้าโรงแรมเนาะค่ะก็สั่งอาหารให้น้องกินหลายอย่างมีทั้งส้มตำคอหมูย่างต้มต้มต้มแซ่บนะคะแล้วก็หลากหลายที่เพิ่นสั่งแล้วก็ให้น้องกินเต็มที่ไส้ย่างนะคะมีลาบนะคะจากนั้นก็สั่งอาหารให้แม่พร้อมเรียบร้อยเตรียมที่จะห่อกลับมาห้องพักแต่ที่นี่หลังจากที่สั่งแล้วอ่าเจ้าของร้านเพิ่นเลยว่าเดี๋ยวค่อยมาเอานะลูกก็เลยกินอิ่มเสร็จแล้วเพิ่นก็เลยกลับเข้าห้องอาบน้ำเตรียมตัวที่จะออกมานะคะออกมาสนามบินระยะเวลาที่เพิ่นซอยเหลืออยู่ก็บีบีก็ลืมค่ะน้องปอถามน้องปอว่าน้องพี่พี่น้อยบีบีลืมเคกหัวมันให้เอื้อยจักบาทแน่ล่ะว่าซั่นเพิ่นก็เลยบอกบีบีก้มหัวมารีบวิ่งไปเอาเลยก็เลยถ่ายรูปมาให้เบิ่งก็ได้ออกมาลักษณะแบบนี้นะจ๊ะจากนั้นก็เอามาแพ็คใส่กระเป๋าบีบีก็พร้อมที่จะไปสนามบินพี่ปอก็พาไปที่สนามบินพาไปเช็คอินนะคะแล้วก็เคลียร์ต่างๆแล้วก็ซอยสอนน้องว่าเขามาเฮ็ดจั่งใดเข้าไปตรงตม.เฮ็ดจั่งใดนะจ๊ะเพราะว่าเป็นการเดินทางครั้งแรกเนาะก็ได้รับการช่วยเหลือจากน้องปอไปอย่างดีแล้วก็มีหมู่ไปส่งอีกสี่คนเนาะค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆบีบีด้วยเนาะค่ะหลังจากนั้นบีบีเพิ่นก็ได้นั่งอยู่บนเครื่องเพิ่นก็บอกว่าตอนที่เพิ่นขึ้นอยู่บนเครื่องนี่ตอนขามานี่ตอนที่ว่าขึ้นจากกรุงเทพนี่เพิ่นบ่ได้ถ่ายคลิปนะเพราะว่าเพิ่นบ่รู้ว่าเขาให้เปิดใช้โทรศัพท์ได้จนกระทั่งใกล้สิลงนะคะเพิ่นก็จั่งได้ถ่ายมาให้พี่ปอก็ล่ำลาอยู่ตรงสนามบินเพิ่นก็ถ่ายคลิปมาให้เรื่องอาหารการกินนิดหน่อยแต่ว่าที่นี่คลิปมันช็อตมันมันสะดุดก็สะดุดนะคะแม่น้อยก็เลยได้อาศัยเฮ็ดเป็นภาพนิ่งให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะก็นี่แหละค่ะหนึ่งการเดินทางกว้างท่องโลกกว้างครั้งแรกในชีวิตของบีบีนะคะด้วยรักจากใจจ้า